ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าทีวีหลอน ขอเชิญทุกท่าน เข้าสู่ช่วงเวลา ที่น่าสะพรึงกลัว ได้ณบัดนี้ กับเรื่องหลอนๆ ที่มีชื่อว่า ฝันเห็นปอบชรา เรื่องจากกระทู้พันทิป เรื่องมันมีอยู่ว่า อยู่ๆเมื่อคืนเราก็ฝันแปลกๆฝันว่าไปที่โรงเรียนเก่าสมัยประถม ซึ่งที่แปลกกว่านั้นคือเราฝันถึงที่โรงเรียนเก่าบ่อยมาก นานๆที่จะฝันแต่ฝันถึงทุกปีไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เราก็ว่าเราไม่ได้นึกถึงเลยนะ ก็นั่นแหละ เราไปอยู่ที่โรงเรียนสมัยประถมในฝัน เราเห็นพี่ชายเรากับเพื่อนๆประมาณ 5-6 คน แล้วก็แฟนเรา เหมือนกับว่าพี่ชายและเพื่อนจะมาฝึกภารกิจอะไรสักอย่าง พี่เราเป็นทหาร ใส่ชุดทหารกันมาเต็มยศเลย แล้วก็เข้าแถวเดินเป็นขบวน เรากับแฟนก็เดินตามอยู่ในขบวนด้วย พอเดินออกจากโรงเรียนไปได้นิดเดียว แค่นิดเดียวเท่านั้น เดินเลยหน้าโรงเรียนไปได้ประมาณ 300-500 เมตร ก็มีเพื่อนพี่ชายที่เดินตามมาทีหลัง ตะโกนบอกว่า เจอศพอยู่ที่โรงเรียน เรากับแฟนก็รีบวิ่งไปที่โรงเรียน วิ่งตามเพื่อนพี่ชายไป แต่พวกพี่ชายเราที่เดินกันมาเป็นขบวนไม่มีใครวิ่งตามมา แต่ในฝันไม่รู้นึกอะไรถึงรีบวิ่งไปดูแบบนั้น พอเราไปถึงที่โรงเรียนกับแฟน เพื่อนพี่ชายก็วิ่งหายเข้าไปในตึก เรากับแฟนวิ่งตามไม่ทันเลยหยุดอยู่ มองไปทางซ้าย เจอผู้หญิงแก่ๆนอนอยู่ ผมขาว ผิวขาว แต่งตัวไม่ค่อยดี เสื้อผ้าเก่าๆขาดบ้าง เห็นรอยเขียวช้ำตามตัว แต่ยังไม่ได้ตาย เราก็แปลกใจ เพื่อนพี่ชายบอกว่าเจอศพนี่ เรากับแฟนก็เข้าไปใกล้ แล้วนั่งยองๆดู ยายแก่คนนั้นพูดว่าช่วยด้วย แล้วพยายามที่จะลุกขึ้นมานั่ง แต่เรากับแฟนก็ไม่ได้เข้าไปช่วย ไม่รู้ทำไมแต่ใจมันกลัวๆ จนแกพยายามลุกนั่งขึ้นมาได้ แล้วแกก็มากุมมือเรา จับขาเรา แล้วยิ้ม จับแฟนเราด้วยเหมือนกัน แล้วแกก็พูดว่า เจริญเจริญนะลูก แล้วก็กุมมือเราอยู่แบบนั้น แล้วแกก็พูดอีกว่า ไม่รังเกียจกันด้วยดีจัง เจริญเจริญนะ เรากับแฟนก็ไม่ได้พูดอะไร จนได้ยินเสียงเพื่อนพี่ชายตะโกนว่า อย่าไปใกล้มันนะ เรากับแฟนก็รีบถอยออกมา ยายแก่คนนั้นก็นั่งหัวเราะ แบบน่ากลัวมาก ยิ้มด้วย เราก็รีบมองหาเพื่อนของพี่ แต่ทว่าก็หาไม่เจอ ยายแก่คนนั้นก็เหมือนสวดคาถาอะไรไม่รู้ แต่เราฟังคำสุดท้ายประมาณว่า เขมรแล้วมันก็ยิ้ม เราก็หันไปบอกแฟนว่า เธอ ของเขมรมันแรงไม่ใช่หรอ จากนั้นเราก็หันไปมองยายแก่ แต่ก็ไม่เจอ หันมาหาแฟนก็ไม่เจอแฟน เราเหมือนอยู่คนเดียว แล้วก็เริ่มรู้สึกเหนื่อย เพลีย กลัว กระวนกระวายใจ เหมือนยายแก่นั้นพยายามจะวิ่งเข้าใส่ แต่ก็มีผู้หญิงที่ไหนไม่รู้โผล่มาสี่คน ใส่ชุดไทยสีทองทั้งชุดหน้าตาดี สวย มายืนบังเรา แล้วก็พนมมือสวดพร้อมกันสี่คน เราก็ยืนอยู่ข้างหลังผู้หญิงทั้งหลาย ยายแก่ก็พยายามจะเข้ามา แต่ก็เข้าไม่ได้ เรานึกยังไงไม่รู้จะสวดตามผู้หญิงทั้งสี่ แต่สวดไม่เป็น ได้แต่ดำน้ำไป แล้วยายแก่มันก็สวดตามเรา หัวเราะเยาะเราอีก เราเลยไม่สวดต่อ ผู้หญิงทั้งสี่คนที่มายืนบังเรา ก็สวดไล่มันไป เราก็ไม่เห็นยายแก่อีก มีผู้หญิงคนหนึ่งบอกเราว่า ให้จำคาถานี้ไว้ มันจะช่วยปกป้อง แต่เราจำคาถาไม่ได้เลย จากนั้นเราก็สะดุ้งตื่นเลยค่ะ ตื่นมาตอนประมาณตี 5กลัวมาก ภาพยายแก่ยังติดตาอยู่เลย จนกระทั่งคืนนั้นเราไม่นอนอีกเลย หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ